สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่ต้องบอกว่าน่าทึ่งมาก ๆ เลยนะคะ จากนักเตะที่เคยโดนแซว โดนวิจารณ์หนัก ๆ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นคนสำคัญพานาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่ได้เนี่ย ใช่ค่ะ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสกอตต์แม็กโทมิเนกัน จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาว่า เอ๊ะ เขาพลิกสถานการณ์ได้ยังไง แล้วไอ้บทบาทหมายเลข 10 ที่เหมือนจะหายไปแล้วเนี่ย มันกลับมาได้ยังไง ภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ ถึงแม้ตัวจริงจะใส่เบอร์ 8 ก็ตามนะ
ครับ ประเด็นมันน่าสนใจตรงนี้แหละครับ คือมันเกิดขึ้นได้ยังไงกันแน่ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวิวัฒนาการของตำแหน่ง หรือว่าแท็กติกฟุตบอลยุคนี้บ้างไหม
น่าสนใจมากค่ะ ถ้าให้ย้อนไปนิดหนึ่ง ตอนอยู่แมนยูนี่จำได้เลยว่าเป็นเด็กปั้นสโมสร ได้โอกาสยุคมูรินโญ่แต่บทบาทก็ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่เนอะ พอมาถึงยุคเทนฮากก็ยังหาจุดยืนจริง ๆ ไม่เจอ
ครับ ส่วนใหญ่ภาพจำก็คือ super sub ใช่ไหมครับ ลงมายิงประตูสำคัญได้นะ แต่ความสม่ำเสมออาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ใช่ค่ะ จนมีแฟนบอลบางกลุ่ม เริ่มวิจารณ์แรงๆว่า เหมือนเป็นตัวตลกบ้างล่ะ เล่นไม่เข้าระบบบ้างล่ะ ซึ่งสุดท้ายมันก็นำไปสู่การย้ายทีมไปนาโปลีในปี 2024
ครับผม แล้วจุดเปลี่ยนจริง ๆ ก็น่าจะเป็นการมาของอันโตนิโอคอนเต้ที่เนเปิลส์นี่แหละครับ คือคอนเต้แกมองแม็กโทมิเน่ไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่แค่กองกลางตัวรับหรือมิดฟิลด์ box to box แบบเดิม
อ้าวแล้วเขามองยังไงเหรอคะ ถึงกล้าให้เล่นในบทบาทที่แทบไม่มีใครใช้แล้วอย่างเบอร์ 10เนี่ย ดูเสี่ยงเหมือนกันนะ
ๆ สิ่งที่คอนเต้เห็นอาจจะไม่ใช่playmaker คลาสสิกแบบซีดาน บาโจอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นนักเตะที่มีความแข็งแกร่งร่างกายดี วิ่งสอดจากแถว 2 เข้าเขตโทษเก่ง แล้วก็มีสัญชาตญาณในการหาช่องหาพื้นที่ แล้วที่สำคัญเลยคือ จบสกอร์ได้ดีมาก คมด้วย ซึ่งคอนเต้อาจจะต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกสไตล์นี้พอดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
คือคนที่ช่วย pressing แดนบนได้ แล้วก็สอดขึ้นไปยิงเองได้เลย ไม่ใช่แค่รอปั้นเกมอย่างเดียว
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนการนิยามหมายเลข 10 ใหม่เลยเนาะที่ไม่ได้จำกัดแค่การสร้างสรรค์เกม แต่รวมถึงความสามารถในการจบสกอร์ด้วย ผลงาน 12 ประตู 4 แอสซิสต์พานาโปลีคว้าแชมป์เซเรียฤดูกาล 2024-25 นี่คือแบบว่าพิสูจน์ได้ชัดเจนเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะลูกยิง signature ที่เราเห็นบ่อยๆ ไอ้ท่ากระโดดวอลเล่สวยๆ ในเกมสำคัญนัดตัดสินแชมป์นั่นแหละครับ มันบ่งบอกบทบาทนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะจำได้เลยลูกนั้น
ซึ่งในยุคนี้ฟุตบอลมันเน้นระบบ เน้น pressing เน้นการเคลื่อนที่ทั้งทีมใช่ไหมครับ ไอ้ตำแหน่งหมายเลข 10 แบบดั้งเดิมที่อาจจะยืนสูงๆ รอทำเกมเป็นหลัก อาจจะดู ไม่ค่อยเข้ากับแท็กติกสมัยใหม่เท่าไหร่
อืม ค่ะ
แต่คอนเต้เนี่ย แกเหมือนหาทางออกเจอ แกไม่ได้หาเบอร์ 10 คนใหม่ แต่สร้างบทบาทใหม่ที่มันตอบโจทย์ระบบของแก โดยใช้คุณสมบัติเด่นๆ ของแม็กโทมิเน่มาปรับใช้เลย
อ๋อ ค่ะ
การที่คนเอาไปเทียบกับตำนานอย่างรุยคอสตาหรือกาก้าเนี่ย สไตล์อาจจะไม่เหมือนเป๊ะๆนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของอิทธิพลต่อเกมรุก การเป็นศูนย์กลางขับเคลื่อนทีมไปสู่แชมป์เนี่ย ผมว่าแม็กโทมิเน่ในเวอร์ชันเนี้ยเขาก็ทำหน้าที่นั้นได้ยอดเยี่ยมเลยนะ เป็นการผสมผสานความดุดันแบบอังกฤษ กับความเข้าใจเกมแบบอิตาลีอะไรทำนองนั้น
ไม่แปลกใจเลยค่ะที่แฟนบอลนาโปลีจะยกย่องขนาดนั้น ถึงขั้นมีฉายาผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือบางคนก็ติดตลกเรียกว่ามาราโดน่าแห่งสกอตแลนด์ไปเลย
ครับผม
แล้วการได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมกัลโช่เซเรียอามาอีกยิ่งตอกย้ำเลยว่าเขาคือจอมทัพเบอร์ 8 ที่เล่นเหมือนหมายเลข 10 ยุคใหม่จริง ๆ ปลุกตำแหน่งที่เคยถูกมองว่าใกล้จะหายไปแล้ว ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
เรื่องนี้มันเลยเป็นมากกว่าแค่ความสำเร็จส่วนตัวของแม็กโทมิเน่นะครับ มันเหมือนส่งสัญญาณบางอย่างออกมาว่า เฮ้ย บทบาทในฟุตบอลมันยืดหยุ่นได้นะ มันปรับเปลี่ยนได้ตลอด หมายเลข 10 อาจจะไม่ได้ตายไปไหน แค่มันอาจจะวิวัฒนาการไปตามยุคสมัย รอแค่โค้ชที่มองเห็นกับนักเตะที่ใช่ในระบบที่เหมาะสมเท่านั้นเอง
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า นี่จะเป็นเทรนด์ใหม่เลยหรือเปล่า ที่ต่อไปนี้โค้ชจะมองที่คุณสมบัติเฉพาะตัวของนักเตะเป็นหลัก แล้วค่อยปรับบทบาทให้เข้ากับระบบ มากกว่าจะยึดติดกับตำแหน่งตามเบอร์เสื้อแบบเดิมๆ หรือว่าจริง ๆ แล้ว เรื่องนี้มันเป็นแค่ความสำเร็จเฉพาะเคสที่แบบว่าเคมีระหว่างแม็กโทมิเนกับคอนเต้มันลงตัวเป๊ะๆเท่านั้นเอง ก็น่าติดตามดูกันต่อไปในโลกฟุตบอลค่ะ
ครับ น่าติดตามมากครับ